โจทย์ของงานวันนี้ของผมนะครับต้องการที่จะต่อเติมระบบไฟที่ระเบียงหน้าบ้านนะครับต้องการสวิตช์ไฟสามจุดนะครับก็เป็นไฟที่ใช้ระเบียงหน้าบ้านแล้วก็เป็นไฟดาวไลท์รอบๆนะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นไฟที่ใช้เปิดปิดน้ำตกที่บ้านของผมเองนะครับแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งของตัวปลั๊กไฟที่อยู่ตรงนี้นะครับที่ไม่ค่อยถูกใช้งานแล้วก็มันเก่าแล้วเอาไปไว้ณตำแหน่งที่สามารถใช้งานได้ง่ายกว่าเราเพิ่มช่องเนี่ยให้มันมีสี่ สี่ช่องในการเสียบนะครับ โดยในงานนี้ผมเลือกใช้วิธีการเป็นการกรีดผนังแล้วก็ฝังท่อไว้ในผนังเลยครับแต่ต้องบอกวิธีการนี้มีข้อดีนะก็คือมันจะดูเรียบร้อยนะมองไม่เห็นท่อไฟหรือว่าบล็อกลอยขึ้นมานะครับแต่ข้อเสียของเขาคือมันจะทำได้ยากเพราะว่าตัวนี้มันเป็นผนังที่เราทาสีสำเร็จไปแล้วนะโดยปกติเขาจะทำก่อนที่เราจะทำงานฉาบหรือว่าทาสีอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆก็ทำได้นะครับเราต้องละเอียดในเรื่องของการเก็บพวกรอยกรีดพวกนี้หน่อยนะครับผมโดยเริ่มต้นเลยผมก็จะหาตำแหน่งที่ผมจะวางตัวบล็อกไฟหรือว่ากล่องไฟปลั๊กไฟต่างๆเนี่ยตามตำแหน่งแล้วก็ขีดเส้นที่เราจะทำการกรีดผนังนะครับอันนี้ผมก็จะต่อมาจากตัวตำแหน่งของปลั๊กไฟเดิมนะครับเอาตำแหน่งจากปลั๊กไฟเดิมเลยเพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้ใช้ไฟเยอะนะครับเป็นแค่ไฟแสงสว่างกับ เปิดกับปั๊มน้ำตกเท่านั้นเองนะครับเราก็เริ่มทำการกรีดผนังเลยนะครับโดยการใช้เป็นเครื่องเจียร์ใส่ใบตัดเพชรก็ได้หรือถ้าใครมีเครื่องกรีดผนังก็ใช้เครื่องกรีดผนังก็ได้นะครับตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นงานที่จะมีฝุ่นเยอะมากๆนะครับเรากรีดตามตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบล็อกไฟหรือว่าท่อสำหรับเดินสายไฟตรงนี้กรีดแล้วก็สกัดออกให้หมดเลยครับ เมื่อได้ตำแหน่งมาแล้วเราก็ใส่ตัวบล็อกไฟที่ฝังไว้ในผนังรวมถึงตัวท่อนะท่อตัวนี้ผมก็ใช้ขนาดสี่หุ่นนะครับเดินเข้าไปตามระบบที่เราจะต่อไฟมาใช้งานเลยนะครับแล้วก็เดินระบบสายไฟต่างๆ ให้ครบนะครับทีนี้เราก็สามารถเอาเนื้อปูนนะครับแปะเข้าไปนะครับให้เต็มในส่วนของท่อรวมถึงช่องบล็อกไฟต่างๆเนี่ย ปิดให้หมดให้เรียบที่สุดนะครับพอเขาเริ่มหมาดๆก็ใช้เป็นโฟมนะครับในการที่จะปั่นให้มันเรียบกับเสมอกับตัวผิวของตัวผนังเดิมนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะมีการมาเก็บงานอีกทีนึงนะอาจจะใช้เป็น skim coat หรือว่าวิธีการทาสีให้มันเรียบเนียนเท่ากับผนังเดิมเลยเพราะว่าผนังตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีการเปลี่ยนสีผนังใหม่อยู่แล้วด้วยนะครับผมก็จะติดตั้งตัวเต้ารับสี่ช่องหรือว่าปลั๊กไฟสี่ช่องเข้าไปบริเวณด้านล่างนะครับที่ผมได้ทำตำแหน่งไว้รวมถึงตัวสวิตช์ไฟด้านบนครับสามตำแหน่งอันนี้ผมก็จะต่อวงจรเนี่ยพร้อมใช้งานเนี่ยไว้เลยนะครับติดไว้ก่อนเบื้องต้นนะเดี๋ยวผมจะมาทำการปรับปรุงในส่วนของรอยกรีดผนังและทำสีใหม่กับตัวผนังโซนนี้อีกทีนึงนะครับเราสามารถที่จะถอดออกมาแล้วก็ทำการ skim coat นะครับทาสีเนี่ยเก็บงานอีกครั้งหนึ่งในตอนถัดไปนะครับส่วนระบบนี้ผมเดินไว้เพื่อที่จะไปใช้ทำต่อในส่วนของโซนที่เป็นระเบียงหน้าบ้านอีกทีนึงนะครับผม